ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง เอฟ ซี และผู้ติดตาม รวมไปถึงอาจารย์ทุกซุ้มทุกค่ายที่ชื่นชอบรักในนกเขาใหญ่และการต่อนกเขาใหญ่ครับผมก็พ้อกันอีกคือเก่านะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองคูขันนะครับผมก็พ้อกับผมคือเก่าครับ หมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับกับพ้อกันคลิปนี้กับผมก็เดินทางมาธุระนะครับผม เดินทางจากศรีสะเกษนะครับอำเภอคูขันศรีสะเกษมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอ่าผมเดินทางมาบ้านบ้านม่วงลาดนะครับตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี หรือผู้ติดตามทางร้อยเอ็ดกะนี่นะครับกะอาจสิหูดีนะครับกะสืบเนื่องมาจากผมเดินทางมาฮอดแต่หมู่บ้านแล้วล่ะครับผมกะไปสอบถามกับน้องชายนะครับ เพราะว่าผมมีญาติพี่น้องอยู่อยู่นี่แหละครับ บ้านนี่แหละครับ บ้านม่วงลาดตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีน้องของคุณพ่อผมเองนะครับผมพอดีกับมาเล่นน้ำน้องก็ถามน้องว่ามีมีเซียนนกเขาบอผมถามน้องนะครับน้องก็บอกว่ามีอยู่เพิ่นกับผ้ามาแล้วล่ะครับ แต่เมื่อวานก็ได้มาคุยกับคุณพ่อแล้ว ที่เด็ดครับพี่น้อง ผมก็เลยต้องก่อนสิไปเฮ็ดธุระต่อกับผมก็ได้นัดคุณคุณพ่อท่านนี้ไว้นะครับ ว่าผมสิมาหาแต่เช้าผมก็มาแล้วนะครับ ผมกะสิเป็นเรื่องเล่าวจังใดนั่นกะให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่านรอติดตามรับชมไปนำกันได้นะครับผม ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดี
โอ้ คุณคุณพ่อซื้อว่าจังไดครับ
ชื่อหนุน
พ่อหนุน
แม่น
อืม พ่อพ่อหนุนนี่ อายุจักปีแล้วพ่อ
เก้าสิบปีนี่ล่ะ
เก้าสิบ
แม่น
เบิ่งครับพี่น้องเก้าสิบปีได้ครับนี่ โอ้ คุณพ่อหนุนเล่นนกมาโดนหรอบ่
มันโดนแล้ว
โอ้โหที่เด็ดครับพี่น้องเก้าสิบปี
เล่นแก่อายุสามสิบปี
เล่นตั้งแต่อายุสามสิบปี
แม่น
เบิ่งทีล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้เก้าสิบบวกลบออกอะบ่ต่ำกว่าห้าสิบปีเนาะพ่อเนาะเล่นมา
แม่น
ป้าดโต <laughs> จนมาคุณพ่อกับต่อพะเนียดแล้วเนาะ
ต่อพะเนียด
อืมแถวแถวร้อยเอ็ดนี่ คุณพ่อไปหาต่อทางใดพ่อ
ต่อ ไปทัว
ไปทัวร์คือกันข้ามจังหวัดอิหยังคือกันล่ะเนาะ
ไปทัว ข้าม ไปกสิณก็ไป
อ๋อกาฬสินธุ์ก็ไปสารคามไปบ่
ฝากกสิณก็ไป ไปข้ามก็ไปทั้งนี้
เบิ่งทีล่ะที่เด็ดนะครับผม อันเดี๋ยวกสิพาท่านผู้ชมสอบถามหาความรู้ขอความรู้ครับ เซียนรุ่นโอ้ยจักจะว่ารุ่นใดครับ ที่เด็ดครับผมเซียนรุ่นนี่ หายากนะครับผมอายุเก้าสิบปีนี่ ซุมือนี่คุณพ่อหนุนยังต่อบ่ครับ
ต่ออยู่
ยังต่ออยู่
ต่อนกอยู่
โอ้โห ของแท้นะครับผม คุณพ่อหนุนครับ อัน ไอ้นกหมานเนี่ย คุณพ่อหนุนนกที่มันหมานเนี่ย นกต่อครับที่ว่าเขาเล่นกันมันหมานนี่ คุณพ่อมีตำรามีวิธีการคัดเลือกบอกคุณพ่อหนุนว่านกมันสิหมานนี่นกมันเป็นจังใดคุณพ่อเว้าให้ลูกหลานให้ท่านผู้ชม ให้อาจารย์หลายๆท่านเพิ่นได้ฟังนะครับ คุณพ่อหนุนครับ
โอ้มัน ประเภทนกต่อนกหมาน
ครับนกต่อ
มัน เป็นสีควันไฟขาใสสะอาดคล้ายกับกุ้งนึ่ง
ไอ้ยะนี่นะครับผม
เมื่อเวลามันคูเสียงจะแหบ
อ๋อ
ออกต่อครั้งใดจะได้ทุกครั้ง
เอามันเป็น เป็นสูตรเป็นตำราเลยบ่พอ
มันมีตำราอยู่
อ๋อ อ่าอหยังนะสีควนไฟ
แม่น
แข้งใสสะอาด
แข้งใสสะอาดคล้ายกับกุ้งนึ่ง
ขายกับกุ้งนึ่ง
เออ
แล้วก็เสียงคู่เนี่ยแหบ
เสียงคู่เสียงแหบ
ๆอ๋อมันสิมีความจุดเด่นในตัวของเขาคือลักษณะแบบนี้
แม่น
คุณพ่อเคยมีบ่
เคยมี
อืมหมานหมานซ้ำใดพ่อตัวนั้นเอาลักษณะแบบนี้
มันมันดีๆนก
อืม
ตัวนี่ เขาเขาบ่ได้ดอกมีแต่มันละได้มันดูดกินเบิดเลย ดูดมาของเฮาเบิดเลย
อืม กันสมมุติว่าเนี่ย ไปต่อน้ำกันสองสามคน นกป่ามันเข่าห่วมต้นของของหมูอยู่เนี่ย
เออของเขา
มันดึงออกมาได้บ่
ของเขาของเขา ได้
ฮะ
ได้ดึงออกมาเสร็จเลยเรื่องมัน
เสร็จเลย โอ้แบบนี้หมู่พวกสิให้ไปนำบ่พอ
เขาก็ให้ไปคือกัน
ไอ้ไปอยู่บ่ว่าโอ้ไปกันได้แต่ผู้เดียวบ่ให้มานำดอกพ่อใหญ่หมุนเขาสิว่า
เออไป
บัดนี้ นอกเหนือจากสีควนไฟ แข้งใสสะอาด ขายกุ้งนึ่งแล้วก็เสียงคู่แหบนี่ มีอีกบ่พอ
มันหายาก
อ๋อมันหายาก
หายากยาก หาบ่พอ
คันคันเฮาไปพ้อในซุ่มในค่ายที่เขาเลี้ยงให้เห็นลักษณะลักษณะจังซี่นี่เฮาเก็บเอาไว้เลยแม่นบ่พ่อ
ซื้อเอาโลด
ซื้อเอาเลย
ซื้อเอาโลด
บ่ผิดหวัง
บ่
โอ
บ่ผิดหวัง
้ แล้วเสียงล่ะพ่อ เสียงนี่จำเป็นบ่ว่าต้องเสียงน้อยเสียงกลางเสียงใหญ่
บ่บ่จำเป็น
บ่จำเป็น
บ่
อืม ค่าล่มล่ะพ่อ ค่ำมันล่ะ
คารมมีบ่มีก็ช่าง
อ๋อ
บ่เกี่ยวกัน
หมานคือเก่ากันตัวมันหมาน
หมันคือเก่าประมาณ
โอ้นี่นะครับผม
ตัวมันหมันตัวถึกตำรานี่ บ่มีจะคว่ำสำลงลงสำนก
นกลงลง
หมันคักเออหมันคัก
อืม เสียงกับบ่จำเป็นเนาะพ่อเนาะ
บ่
ค่าล่มกับบ่จำเป็นแต่ว่าให้ลักษณะตัวตน
บ่ เออให้มันถึก
ให้มันถึงในตำรา
ตำราให้มันถึกในตำราของเฮา
อืม แบบ
ถ้าถ้าเฮาไปหาซื้อจังซี่ คัน คันบ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งได้สองอย่างก็ดี ได้เบิดทั้งสามอย่างแห่งคักนก
อ๋อ ครับ ไอ้ตะ
คัน
ตามที่เฮาเว้ามานี่ให้ให้มันมีแหน่จักอย่างว่าซั่นเถาะ
เออให้มันมีติดอยู่ในตัวมันจักอย่างหนึ่งนั่นล่ะ
ครับ
ใช้ได้เลยว่าตัวนก
อืม
ตาม
ตามที่พ่อเรียนมาเนาะ
เล่นมาเออ
บ่บ่ผิด
ตามตำรา
อืม
นก
บัดนี้ นกเนี่ยนกเขาใหญ่เฮาเนี่ย มันเกี่ยวบ่พ่อดอกพ่อหนุน มองทินที่มันเป็นตอกับทินที่มันบ่เป็นตอนี่มันเกี่ยวบ่
เกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวตัว
อ๋อ
บ่บ่เป็นก็บ่เป็นเลย
บ่บ่เป็นก็บ่เป็น
บ่เป็น
เฮ็ดดีส่ำใดก็บ่เป็น
เฮ็ดคักปานใดก็บ่เป็น
<laughs> นี่นะครับผมฟังไปนำกันนะครับ
เอามาเลี้ยงก็ ดิ้นเศร้าดิ้น มุนเบิดแหละ
อืม
จำเป็นเฮาก็ได้ปล่อยบ่ปล่อยก็ฆ่า
ครับบัดนี้ ถ้ามองเป็นต่อล่ะพ่อ
หม่องเป็นตอมันตัวได้มาตัวจังไดก็เป็น
อืม
หม่องมันหม่องมันเป็นตอบ่อมันอยู่กับบ่อมัน
ครับ ครับมันเป็นสายเลือดเป็น
เออ
เป็น เครือญาติเป็นพันธุกรรมของเขาหมองนั่นแม่นบ่พ่อ
เออ พันธุ์ตระกูลของมันล่ะ
อืมตระกูลของเขาเนาะ
เออ
คันซุ่มปูซุ่มยาซุ่มตาซุ่มยายเพิ่นเคยเป็นนี่ลูกหลานออกมานี่โอโอกาสเป็นเบิด
เป็นเบิด แม่น
อืม กะ สอบถามคุณพ่อหนุนไปแล้วนะครับผม กะสอบถามคร่าวๆไปก่อนนะครับ นกหมานนะครับผมนกหมานนี่เป็นนกจังใดก็ถาม พ่อหนุนไปแล้วนะครับ พ่อหนุนก็บอกว่า ลักษณะให้มีเป็นสีควนไฟนะครับผม แข้งใส สะอาด คล้ายๆสี กุ้งนึ่งนะครับ แล้วก็เสียงคู่ให้แหบๆนะครับผม นกตัวนี้ออกต่อเทือใด สิหมานนะครับผมนี่คือ พ่อหนุนนะครับ บัดนี้ผมก็สิสอบถามพ่อหนุนว่า นกคำนกคูนเนี่ยนกที่มันคำมันคูนเฮ้าเนี่ยมันเป็นนกจังใดนะครับเดี๋ยวสิสอบถามคุณพ่อหนุน ให้ได้ฟังไปนำกันเลยนะครับผมพ่อหนุนครับไอ้แล้วบัดนี้ นกคำนกคูนนี่ มันเบิ่งจังใดพ่อ
ตามบ่ตามตำราเนาะตำรานก มัน นกคำนกคูนมันสิมีอยู่ หลายตัวอยู่
ครับ อย่างเช่นอย่างเช่น
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนั่นมัน หางพุด
หางพุด
ปีก หางโค่นหางมันนี่พุด
เออปีก
ปีกนะ
ปีกนะ
หัวโม่
นั่นนะครับผมฟังเป็นน้ำกันนะครับหางพุดปีกนะหัวโม่
นั่นล่ะ
อ๋อมันสิเป็นลายเป็นหยังของมันบ่พ่อ
มันเป็นลายของมันล่ะมีสอยของมัน
เออ ครับ
ข้องดินสอของมันนั่นล่ะ
ครับ แบบนี้มันสรรพคุณเป็นจังใดพ่อ
มันค้ำคูน
อ๋อ
นกโชคนกลาภ
ครับ แล้วจังใดอีกพ่อ มีแบบใดอีกนอกจากหางพุด
สอยข้อ
โอ้สอยข้อ
คล้ายกับลูกประคำ
สอยข้อให้ค่ายกับลูกประคำ
แม่น
หาอย่างได้เนาะพ่อเนาะ
หายากอยู่
อืม
แต่ว่าของพ่ออยู่
ครับ
พ่อ นกตัวหนึ่งนั่นคู่กวัก
คู่กวัก
คู่กวัก
มันคู่จังใดพ่อเวลาคู่กวัก
ยามมันคู่ปากมันสิงับเขางับเขาจังซี่
อ๋อ
งับเขางับเขา โกโก้ ปากมันงับ
ปากมันสิงับเขางับเขาคู่กวักคือคือนางกวักเนาะ
งับเขางับเขาเออ คือนางกวัก
อืม
นกตัวนี้เลี้ยงไว้ค้ำคูน
ครับ
มันนี่ คือนางกวักนั่นล่ะค้าขายไล่ร่องนี่ดีเด็ดขาดเลย
อืม
โอ้ยว่าเอาเท่าใดก็ได้ทำนั่นล่ะ
ครับ
ขายของดี นกตัวนี้
อืม เวลาคู่นี่คู่กวักนะครับผม
คู่กวัก
มีอีกบ่พอนกคำคูณ
นี่ ตัวหนึ่งก็ หัวคือพระพุทธรูป
อืมหัวเป็นหัวจุกจุก
หัวจุก หัวจุก
อ๋อ
ตัวหนึ่ง
แบบนี้ก็ดี
ตัวนี้ก็คูนคำคูนคือกัน
ครับ อืม หลายหลายอย่างเนาะพ่อเนาะ มีมีหางพุด ปีกนะหัวโม่
แม่น
แล้วก็นก สอยสอยประคำนี่คือสอยสอยข้อเพื่อนนี่คือสอยประคำลงมาในข้อ
เออคือสอยข้อเฮาล่ะ
ครับแล้วก็มีหัวเป็นจุกคือพระพุทธรูป
แม่นตัวหนึ่งหัวจุกคือพระพุทธรูป
อืม ครับ
ตัวหนึ่งมีหางเดียว
หางเดียว
หางเดียว
หางเดียวนี่หมายถึงหางเส้นเดียวนี่บ่พอ
หางเส้นเดียว
มีอยู่บ่พอ
มี
ไอ้ยะนี่นะครับผม
แต่ว่าถ้ามีมันจะต้องอยู่เมืองละโว
เมืองละโว
เมืองละโว
พูดแล้วลพบุรี
ลพบุรี
อ๋อไปหาต่อเอาบ่แถว <laughs> เมืองลพบุรี นี่นะครับผม กะนกคำนกคูนบัดนี้นก นกที่บ่ดีเหรอพ่อมันเป็นนกยังไงนกบ่ดี
นกบ่ดีนก อันตรายนกมัน เสียหลังมันจะเป็นนายักษ์
อ๋อไล่ทั้งหลังนี่เป็นนายักษ์
เสียหลังนายักษ์เออ
อ๋อ
ห้ามเลี้ยงเป็นเด็ดขาดเลย
ห้ามเลี้ยง
แม่น
ครับ แล้วนกพวกว่านกกระทุ่งโล่งนกเออโล่งกุกนี่ล่ะมันนกแบบไหน
นกเหียกกุก
นกเฮียกุก
บ่เกี่ยวบ่อยู่ในตำราเลยบ่มีในตำราดอก
อ้าวนะครับผมนี่นะครับ
เลี้ยงได้ เลี้ยงได้
เลี้ยงได้แม่นบ่พ่อ
เลี้ยงได้
นี่นะครับผมนกเฮียกุกนี่คุณพ่อหนุนว่าบ่เกี่ยวนะครับ สีจักกุกกะสร้าง
เมื่อเขาเอิ้นเป็นนกกระทุงโล่งซื่อๆนี่ในตำราว่าบ่มีเข็ดมีผวง
อ๋อ ครับ นี่นะครับผมเป็นความรู้ของคุณพ่อหนุนนะครับ ฟังฟังแล้วก็พิจารณาไปน้ำกันนะครับผม เลี้ยงได้
เลี้ยงได้
อืม
บ่เป็นหยัง
บัดนี้ไล่อีหยังที่พ่อว่า ขนมันบ่คุ้มอีหยังนะที่พ่อว่าบ่ให้เลี้ยง
ขนน่ะเอิกบ่บ่คุ้มไร
อ๋อขนหน้าเอิกบ่คุ้มไร
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาบ่ให้เลี้ยง
เออมันปะเปิดจังปังอยู่พ่อเคยพ่อเคยเห็นอยู่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็ได้
ครับครับ อืมอันนี้เขาบ่ให้เลี้ยง
เก็บหาบ่ให้เลี้ยง
อืม
มันที่ เกิดไฟไหม้บ้านไหม้เรือน
อ๋อนะครับผม
นกตัวนี้
นกมันก็มีแบบนกค้ำนกคูนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มีนกขัดนกขวางเนาะ
มีเบิดล่ะ
พ่อหนุนครับ อันว่างหันพ่อหนุนว่า นกเฮียกุกเนี่ย มันมักหมานว่าติพ่อ
แม่น
มันเป็นจังไดมันคือหมานนกเฮียกุก
จักมันแล้วมัน
อ๋อ
มักหมานอยู่นก ตัวนั้น
นกเฮียกุกนี่มักหมาน
แม่น
อืมแต่ว่าเลี้ยงได้
เลี้ยงได้
อืมบางบางตำราเพิ่นก็ว่าบ่ให้เลี้ยงคันคันนก เหียกุกแล้วขันกุกหนึ่งเพิ่นว่า คันสองกุกขึ้นไปน่ะเลี้ยงได้เพิ่นว่านะ
นกนี่มันต้องเลี้ยงนกคีก คีกอยู่คู่นี้นั่นล่ะ
เออ
คนมักสามกุก สามกุกนี่ก็ดี
ครับ
นกสามกุก
ดีบ่พอสามกุก
สามกุกดี
อืม
สี่กุกห้ากุกหกกุกเจ็ดกุก
อืม
นี่เบิด
ครับ
ตัวหนึ่งเขามาจากกรุงเทพนี่สิบสองกุกคุณ
โอ้ยหลายกุกเลย
อืม
เป็นความรู้ ของคุณพ่อหนุนนะครับผมกะฟังพิจารณาไปนำกันนะครับผม ส่วนใดมันดีมันถูกต้องเฮากะฟังฟังเบิ่งนะครับส่วนใดมันสิขัด กันเฮากะ เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับผม
เบิ่งเอา
ครับกับพอได้ความรู้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม บัดนี้ นก หมานก็ถามพ่อหนุนแล้ว นกค้ำคูนก็ถามแล้ว นกขัดนกขวางก็ถามแล้วมีมีนกแบบใดอีกพอ
บ่มี
อ๋อครับ
อยู่ในตำราบ่มีมันมีแค่นั้น
ครับ
ที่พอรู้มาได้ไหม
อ๋อตามตามที่พ่อรู้มาเนาะ
เออ
มันก็สิมีนกมีประเภทนกต่อ
แม่น
นกต่อนกหมาน นกค้ำนกคูน
นั่นละ
นกขัดนกขวาง
นั่นละ
อ๋อตามความรู้ของคุณพ่อนุ่นนี่มีสามอย่างนี่
แม่น
อืม บัดนี้ไอ้ไอ้นก นกโลงกับนกข้าล่มนี่ อัน มันเกี่ยวบ่ว่าต้องเป็นนกข้าล่มมันจังสิหมาน
บ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
อืม
บ่เกี่ยวกันเลย
นกโลงกับหมานคือกัน
นกลงแข้งหมานดี
โอ
ลงลง้
ดีนะครับผมพอนุนว่านกโล่งๆนี่แห่งแต่หมานดีกว่านกข้าล่ม
ตัวหนึ่งหมู่เดียวกันไปซื้อมาจากสะข้าม
อืม ครับซื้อมาแต่สารคาม
วันเขียดคำเลี้ยน ซื้อมามัน งามงามนกตัวนั้นข้องูสิง
ครับ
ช่วยกับปีเง่าขาดลาดเลยนกตัวนั้น
อืม
ฟ้ามันงามแท้บ่มีจักความ
บ่มีความเลย
บ่ มันเอามาต่อนี่โว้ยมันบ่มีคนตัวทันมันเลย
ครับ
มันได้มือละห้าละหกตัว
อืม นั่น
นกตัว
กะกะบ่เกี่ยวเนาะพ่อเนาะ
เสียง บ่เสียงกลางหาใหญ่ถึงนกมันตัวนี้
ครับ
ไปมาของมันอยู่มันหงบ่ให้
ครับ พ่อหนุนพ่อหนุนเล่ากับว่าสิค่าล่มหรือบ่ค่าล่มนี่ก็ก็บ่เกี่ยวเนาะพ่อหนุนเนาะ
บ่บ่เกี่ยวกันดอก
เออ สิเสียงน้อยเสียงกลางเสียงใหญ่นี่นี่ก็บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
เออมันอยู่นำตัวนก
อยู่นำตัวนกดอก
อืมเฮ็ดดีปานใดบ่มีนกไปใกล้ก็คือเก่าหั่นบ่พ่อ
คือเก่า
<laughs> นี่นะครับผม
<laughs> เฮ็ดลงไปโลดอืม
อืมเฮ็ดอยู่ส่ำนั้นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวหั่นบ่พ่อ
เฮ็ด เฮ็ดผู้เดียวล่ะ
ร้องเพลงไปผู้เดียวบ่มีไผมาฟังก็คือเก่าเนาะ
บ่
อืม
ตัวมันหมันนี่ว่ามันขันขึ้นมัน เขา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 อยู่นี่มันจะออกมาตายเฮาเบิดล่ะ
อืมขนาดนกมันติดกันอยู่กับอันทีมงานเฮาหรือหมู่เฮาที่ไปต่อนำกันเนี่ย
ตัวมันหมัน เออ
มันได้ยินของเฮานี่สามารถปืดออกมาหาเฮาเลย
แม่น
นี่คือตัวมันหมานเนาะพ่อเนาะ
ตัวมันหมัน
นี่จังว่าหมานแท้
มึงเข้าลงไป
เออ
มึงบ่เหยียบดอก
เออ
คันได้ยินของเฮาแล้วน่ะขี้มึงก็บ่เหยียบ
ไอ้ยะนี่นะครับผม
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เหยียบ บัดสิตายมัน มาตายของเฮาอีกดอก
อืม
มันดึงนกออกจากเขาได้
แสดงว่าหมานแห้งแบบนี้พอ
มันหมานตัวนกตัวนั้นก็
หมานเติบเลยนี่ เติบหนึงเลย นกติดกันแล้วสามารถดึงออกมาได้
เออพอ ไปหาเบิ่งไปหาซื้อนกเนี่ยไปเบิ่งบ่ไปตีของเขาเด้พอบ่ตีของเขาเด้
เออบ่
เบิ่งคันตัวใดมักก็อยู่ในใจ
เออ
เออ
ตัวได้มากเขาจังค่อย
เออ
อยากได้เขาจังค่อยถามเอา
บางคนมาหาเฮาเนี่ยมาตีนั่นตีนี่เสียหลังบ่จอดจังซั่นจังซี่มันบอกขี่มึงบ่ได้ของกูไปดอกว่า
<laughs> อันมักบ่มักเฮาอยู่ในใจเนาะพ่อเนาะ
เอออยู่ในใจตัว
อืม
สิไปบอกให้หยัง
เออลางเทื่อเฮาเว้าไปมัน
ลางคนตัวนี้เป็นจังซี่ตัวนี้เป็นจังซั่นแล้ว บอกไป
เออ อาจสิของดีบ่ดีนี่วัดกันอยู่สนามเนาะพ่อเนาะ
แม่น
วัดกันอยู่ป่าเนาะ
อยู่ป่าพุ่นแหละ
เออ ว่าไปต่อนกนี่ส่วนที่เฮาไปนี่ก็หนึ่งความสุขความสุขของเฮาความม่วนของเฮา
แม่น
แต่ว่าก็ไปต่อนี่ต่างคนก็ต้องอยากมีเฉลยกลับบ้านล่ะแม่นบ่พ่อ
แม่น
วัดกันอยู่เฉลยเลยเนาะ
แม่น
เก่งบ่เก่งหมานบ่หมานบ่ฮู้ ผู้ใดได้นกนี่แสดงว่าหมานล่ะ
ตัวมันหมานตัวไปนำหมู่มันจะได้มีแต่มันได้ไหม
ครับ
หมาน
เออคันเขาได้หนึ่งมันต้องได้สอง
แม่น
อืมคันเขาได้สองเนี่ยมันสี่ไปเลยจังซี่ได้นก
ตัว
อืมแสดงว่าหมาน
ไข่อยู่นกตัวนี้ไข่อยู่
เออ บัดนี้ก็ เคล็ดลับตามคุณพ่อหนุนบอกเนาะคันเฮาไปเลือกนก เลือกเบิ่งนกในบ้านคนหรือว่าเฮาไปต่อนกได้มานั่น ก็หลักๆมันให้เฮาให้เบิ่ง สี
แม่น
สีนก
สีกวนไฟนั่นแหละ
ครับสีควันไฟบัดนี้ ขามันก็ให้ ขาใสสะอาด
ขาม่อนสุกนั่นแหละ
ขาม่อนสุกขาคือกุ้งหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืม เสียงนี่เสียงคู่นี่ให้เป็นเสียงแหบๆอืมภายในสามอย่างนี่ให้
เสียงแหบๆ เสียงแหบๆเสียงซั่วๆนั่นล่ะคู่
เออเสียงแหบๆเสียงซั่วๆภายในสามอย่างนี่ให้มีแหน่จักอย่างแม่นบ่พ่อ
เออให้ได้จักอย่างหนึ่ง
อืมคันบ่ได้อย่างใดก็ให้ได้อย่างหนึ่ง
เออ
ก็มีโอกาส
ได้หนึ่งได้สองดีได้สามเนี่ยยังคักได้นก
อื นี่นะครับผมให้มันได้แน่นอนกันได้เบิดสุอยางแห่งแต่ดีแห้ง
ดีแล้ว
อืม นี่นะครับผม กะประสบการณ์ตรงจากคุณพ่อหนุนนะครับ กะเรียนนกมาตั้งแต่อายุสามสิบปีนะครับพ่อหนุนว่า ซุมือนี่ก็ เก้าสิบปีแล้วพี่น้อง กะพ่อได้ความหูนะครับจากคุณพ่อหนุน บ้านม่วงลาดนะครับตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ผมพูดคุย กับคุณพ่อหนุนนี่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ กะ รับชมรับฟังไปน้ำกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผู้ติดตาม เอฟ ซี และอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายนะครับ กะในส่วนใดมันดีเฮากะรับฟังพิจารณาไปน้ำกันนะครับส่วนใดฟังแล้วมันอาจสิขัด บ่ถือ ตามตำราหลายๆท่านหลายๆค่ายเฮากะฟังไว้ก่อนนะครับผมพิจารณาเอาในส่วนที่มันดีนะครับ กับประมาณนี้นะครับผม กะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม